Put a little dirt on them.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Suzuki GSX S หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หรือ S หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ อ่านี่นะครับรถของเพื่อนผมนะครับ ป้ายแดงเลยนะครับนี่ครับ อ่าเพิ่งออกมานะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับ โดยรถนี้โช้คหน้าเป็นแบบ telescopic ธรรมดานะครับ แบบสีดำนะครับ มาดูช่วงไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ อันนี้จะเป็นไฟดีนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูไฟหน้าก่อนนะครับ อ๋อ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไฟหน้า เรามาดูในส่วนของ เอ่อ ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าคันนี้จะมีขนาด เอ่อ เก้าสิบทับแปดสิบ นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ด้านหน้าก็เป็นระบบ อันนี้จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ส่วนคันนี้ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ นี่ครับหม้อน้ำ อ่าเมื่อผมมาดูตัวจริงมันสวยมากเลยนะครับคันนี้ เรามาดูส่วนของหน้าไมค์กันเลยนะครับ อ่า นี่นะครับหน้าไมค์ นี่ครับตรงนี้จะเป็นวัดรอบนะครับ นี่ครับหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันรอบนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเวลาครับนาฬิกานะครับ ส่วนนี้เป็นเกียร์ อันนี้เป็นความเร็วนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นกิโลเมตร แล้วก็เกจวัดน้ำมันนะครับ แล้วก็นี่เกียร์ว่างนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เวลาเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องครับ มันจะบอกตรงนี้เลยนะครับ ว่าถึงเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ส่วนคันนี้เป็นระบบ สตาร์ทแบบ Easy Start นะครับ คือกดตรงนี้แล้วก็ สตาร์ท กดนิดเดียวแล้วก็ สตาร์ท ได้เลยนะครับ จริงนะครับ อันนี้จะเป็นกุญแจของเขานะครับ และคันนี้ยังมีไฟพาสด้วยนะครับด้านหน้า นี่ครับ ถังน้ำมันนะครับคันนี้บรรจุได้สิบเอ็ดลิตรนะครับ นี่ครับ เป็นถังเทเลยนะครับ มาดูส่วนหลังนะครับคันนี้จะเป็นเบาะแยกสองตอนนะครับ เบาะแยกกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับไฟท้าย ไฟท้ายนี่ผมว่าคล้ายๆเอ่อ เอส พันเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเหมือนไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ที่ท่อตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับมันเป็นสองรูเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ไฟหลังจะเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นระบบหลอดทั้งหน้าและหลังนะครับ ครับอย่างหลังอันนี้ครับจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบนะครับ ซึ่งก็ให้ใหญ่มาพอสมควรนะครับ แล้วก็ เรามาดูทีเด็ดคันนี้เลยนะครับคันนี้เขาก็จะมีนี่ครับ อันนี้มันจะเป็นคันเกียร์แบบด้านหลังนะครับ เวลาปกติเราจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับพอพอเราจะงัดเกียร์สองสามสี่ห้าหกครับแต่ถ้าเราขี้ขี้เกียจงัดขึ้นเราก็แค่เหยียบตรงนี้นะครับเอาส้นมาเหยียบตรงนี้ครับ นี่ครับมันมันจะขึ้นแบบนี้เลยครับ ผมว่าเจ๋งดีนะครับ และคันนี้ยังมีทีเด็ดอีกก็คือ นี่ครับ สตาร์ทเท้า หนึ่งเดียวเลยครับจากคลาสร้อยห้าสิบ โคตรโกงเลยครับ ยังมีนี่ด้วยครับขาตั้งโอ้โห นี่ครับขาตั้ง โอ้มึงจะโกงไปไหนวะ เฟี้ยวเลยผมว่า และคันนี้มีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดซีซีนะครับ และคันนี้ที่เพื่อนผมซื้อมานะครับ ปกตินะครับตรงนี้มันจะไม่มีนะครับนี่ครับ คางตรงนี้ครับกับ ช่วงล่างตรงนี้ครับที่เป็นอกเนี่ยครับปกติมันจะไม่มีนะครับ อันนี้แบบว่าเป็นของแต่งซื้อมาพร้อมของแต่งแล้วเลยนะครับ ถือว่าประหยัดเงินไปได้พอสมควรนะครับ นี่รถนี่ผมว่าสวยนะครับ นี่พอดูมุมนี้นะครับคล้ายๆกับ ตระกูลเซตเลยนะครับพอดูครับ นี่ครับด้านข้างนี่ครับ คล้ายๆเซต สวยนี่นะผมว่า ผมว่า ตอนแรกที่ผมดูในเน็ตมันไม่ค่อยสวยนะครับคันนี้แต่พอเห็นตัวจริงแบบว่า เฮ้ย ซูซูกิก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับทรงรถเพียวบางมากเลยครับ นี่ผมชอบไฟท้ายมันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงท่อกันเลยนะครับ อี นี่ครับ ผมจะแบบว่าเบิ้ลนิดเดียวนะครับ พอดีอยู่ในโรงเรียนด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ครับไฟหลัง โอเคครับพอแค่นี้ครับ เจ้าของรถมานะครับคันนี้ดาวสองหมื่นกว่านะครับแล้วก็ผ่อนเดือนสองพันกว่าบาทนะครับสามสามปีนะครับ ไปครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำ GSX S หนึ่งร้อยห้าสิบ วี เอส เอ็ม ที สิบห้า นะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ